สวัสดีครับ วันนี้เรามาในสถานที่แปลกๆกันอีกแล้วนะครับ ก็คือบ้านผมเหมือนเดิมนะครับ แต่หวังว่าครั้งนี้เรื่องเสียงแล้วก็เรื่องไฟต่างๆเนี่ยจะดีมากขึ้นนะครับ เพราะว่าผมก็ลองดูเทปที่แล้วแล้วรู้สึกมันมีเสียงฮัมๆอยู่นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็การจัดไฟต่างๆเนี่ยอาจจะหลอนๆสักหน่อยนะครับ วันนี้ก็ขอแก้ตัวใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับแต่คุณภาพก็อาจจะยังสู้สตูดิโอที่ออฟฟิศไม่ได้หรอกเนาะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วนะครับชุดเนี้ยชุดรองนะครับชุดหลักก็อยู่ที่ออฟฟิศเหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้พอดีผมขี้เกียจไปทำงานไงก็เลยมีเรื่องมาเล่าให้ฟังจากทางที่บ้านนี้นะครับตามหัวข้อข่าวเลยฮะก็คือ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยการ์ดจอรุ่นเดียวของเขาเนี่ยสามารถขายได้ดีกว่า AMD RX หกพัน Series ทุกรุ่นรวมกันเลย คือหลายคนก็น่าจะพอรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่า NVIDIA GeForce RTX สามศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยมันไม่ใช่การ์ดจอสำหรับการเล่นเกมนะครับ มันเป็นการ์ดจอรุ่น over the top รุ่นเหนือเรือธงเข้าไปอีกนะครับ รุ่นเรือธงจริงของ NVIDIA เนี่ยคือ RTX สามศูนย์แปดศูนย์ และ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti นะครับ ส่วน RTX สามศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยวัดกันเรื่องประสิทธิภาพในการเล่นเกมจริงๆแล้วเนี่ยมันหนีกับตัว RTX สามศูนย์แปดศูนย์ ไม่มากนะครับ แต่ว่าที่มันแตกต่างกันเลยก็คือในเรื่องของ Memory นะครับที่มันมากขึ้นแบบเห็นได้ชัดนะครับทำให้สาวกที่ต้องการทำงานด้วยและเล่นเกมด้วยนั้นถูกใจนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ RTX สามศูนย์เก้าศูนย์ นี้คือการ์ดจอรุ่นที่ขายได้น้อยที่สุดของตระกูล RTX สามสิบ Series จากทาง NVIDIA นะครับแต่ถึงแม้ว่ามันขายได้น้อยยังไงก็ตามเนี่ยมันก็ดันขายได้มากกว่า RX หกพัน Series ของ AMD ทุกรุ่นรวมกันอยู่ดีครับ ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ สาวก AMD หลายคนอาจจะหัวร้อนนิดนึงนะ บอกว่าเอ้าแล้วมึงจะมาเล่าทำไมเนี่ยมันมีเหตุผลอะไรหรือเปล่าขายดีขายไม่ดีแล้วเป็นยังไงทางที่ AMD เนี่ยผลการทดสอบมันก็ดีเหลือเกินนะทำไมมันขายไม่ดีล่ะ ผมไม่ได้อวย ผมไม่ได้แช่ง ผมไม่ได้ด่าหรือแขวะแบรนด์ไหนนะครับ จริง ๆ แล้วผมรีวิวก็หลายคนน่าจะรู้นะครับว่าผมรีวิวตามจริงพอสมควรนะครับสำหรับการ์ดจอ AMD RX หกพัน Series เนี่ยผมค่อนข้างประทับใจนะในเรื่องของประสิทธิภาพในการทำ rasterization หรือว่าพลังเพียวๆของเขาเนี่ยแรงกว่า NVIDIA ใน segment เดียวกันด้วยซ้ำนะครับแต่ต้องยอม NVIDIA เขานะในส่วนของการทำ Ray Tracing เนี่ยที่ AMD เนี่ยมันยังเป็น Gen แรก แต่ NVIDIA เนี่ยเขาเป็น Gen สอง แล้วทำให้ AMD เนี่ยบอกตรงว่าสู้ไม่ได้นะครับอ่ะเอาเป็นว่าถ้าคุณจะเน้น Ray Tracing ก็ไปเล่น NVIDIA แล้วกันแต่ถ้าคุณต้องการพลังเพียวๆเนี่ย AMD ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับ ข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยได้มาจากไหนนะครับ ก็แน่นอนเหมือนเดิมนะครับ เว็บไซต์ต่างประเทศเขาก็มีข้อมูลนำเสนอเขียนข่าวไอทีมาบ่อยๆนะครับ แต่ครั้งนี้ข้อมูลต้นทางมันคือ Steam Hardware Survey นะครับ Steam Hardware Survey คืออะไรนะครับ หลายๆคนคงรู้อยู่แล้วว่า Steam เนี่ยคือแพลตฟอร์ม gaming ที่ใหญ่ที่สุดของ พี ซี เลยนะครับ และ Hardware Survey ของเขาเนี่ยจะทำการเก็บข้อมูลของผู้เล่นนะครับว่าผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยใช้การ์ดจออะไร มีแรมเท่าไหร่ ซี พี ยู ตัวไหนใช้ โอ เอส อะไร เสร็จแล้วพอหลาย ๆ เดือนเนี่ยเขาจะข้อมูลมารวมกันเป็น report นำเสนอต่อสาธารณชนนะฮะ ยังไงก็ตามมีประเด็นที่น่าสนใจมากกว่านี้อีกนะครับ ก็คือไอ้ RX หกพัน Series ของ AMD เนี่ยมันไม่ได้ listing อยู่ใน Steam Hardware Survey เลยด้วยซ้ำนะครับ สาเหตุอะไรที่ไม่ทำการ listing หลัก ๆ เลยนะครับ ก็คือผู้ใช้มันน้อยมากนะครับ มันน้อยถึงขั้นแบบต่ำกว่า ศูนย์ จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ Steam เขาเลยคิดว่าไม่มีเหตุผลนะที่จะต้องมานับเพราะว่าคนใช้มันน้อยเหลือเกิน อ้าว แล้วถ้า Steam Hardware Survey ไม่ทำการ listing การ์ดจอ RX หกพัน Series แล้วข้อมูลมันมาจากไหนล่ะครับ จริงๆ มันมีอยู่อีกส่วนหนึ่งนะครับที่สามารถดูได้นะฮะก็คือมีมือดีจากทาง Reddit คนหนึ่งนะครับเขาเข้าไปดูในหน้าสถานะของ ดี เอ็กซ์ สิบ ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด แล้วก็ ดี เอ็กซ์ สิบสอง นะครับว่าไอ้พวกนี้มีคนใช้การ์ดจอแต่ละรุ่นเท่าไหร่นะครับสรุปแล้วนะฮะ RX หกพัน Series ทุกรุ่นนะครับตั้งแต่ หกพันเจ็ดร้อย หกพันแปดร้อย หกพันเก้าร้อย ทั้ง XT มา XT อะไรต่างๆเนี่ยรวมกันออกมานะครับตัวเลขมันก็ยังน้อยจนน่าตกใจอยู่ดีนะครับแต่สาเหตุอะไรล่ะที่มันน้อยการ์ดมันก็ดีแล้วทำไมไม่มีใครซื้อนะครับคือมันไม่ใช่ไม่มีใครซื้อนะครับแต่ประเด็นคือมันมีไม่พอขายมากกว่า หลายๆคนคงจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าตอนนี้ปัญหาเรื่องชิปขาดตลาดเนี่ยกำลังหนักหน่วงเลยนะครับและผู้ที่โดนหนักที่สุดอันดับต้นๆเลยก็คือ ที เอส เอ็ม ซี นะครับไต้หวัน Semiconductor Manufacturing Company นะครับบริษัทนี้ เอ เอ็ม ดี เนี่ยเขาเชื่อใจให้ผลิต Product หลายอย่างเลยนะครับและเมื่อ ที เอส เอ็ม ซี เจอปัญหาชิปขาดตลาดนะครับแน่นอนว่า เอ เอ็ม ดี ก็ต้องโดนไปเต็มๆนะครับ เอ เอ็ม ดี จ้าง ที เอส เอ็ม ซี ทำอะไรบ้างนะครับ เอ พี ยู นะครับหรือว่า ซี พี ยู ที่มีการ์ดจอภายในนี่แหละแล้วถัดมานะครับก็เป็นพวกหน่วยประมวลผลสำหรับเครื่องคอนโซลตัวใหม่ทั้ง PlayStation ห้า Xbox อะไรต่างๆ และก็รวมไปถึงการ์ดจอ RX หกพัน Series เองนะครับเห็นแล้วใช่ไหมฮะว่า เอ เอ็ม ดี เนี่ยเขาพึ่งพา ที เอส เอ็ม ซี ขนาดไหนนะครับและ Product Line ของ เอ เอ็ม ดี เนี่ยมีหลากหลายมากทำให้การ์ดจอ RX หกพัน Series เนี่ยเป็นแค่ Product Segment เล็กๆ ของแบรนด์เขาเท่านั้นเอง แล้วทำไม NVIDIA ถึงไม่มีปัญหานี้บ้างล่ะ ทั้งๆที่เราก็รู้ๆกันนะครับว่านักขุดเหมืองเนี่ยเขาก็โกยการ์ดจอทั้ง NVIDIA ทั้ง เอ เอ็ม ดี แต่ทำไมพอเป็นในเรื่องของการเล่นเกมเองแล้วเนี่ย NVIDIA กลับมีผู้ใช้มากกว่าแบบมากหลายๆเท่าเลยนะฮะจริงๆแล้วนะครับก็ปัญหาการขาดตลาดของชิปเนี่ย ที เอส เอ็ม ซี เหมือนจะเป็นเจ้าที่โดนหนักที่สุดนะครับ และประเด็นก็คือ NVIDIA เนี่ยเขาไม่ได้จ้าง ที เอส เอ็ม ซี ผลิตไงครับไอ้ RTX สามสิบ Series เนี่ยผู้ผลิตนะครับหรือว่า Foundry เนี่ยมันคือ Samsung นะครับและ Samsung เองก็ไม่ได้เจอปัญหาชิปขาดตลาดหนักเหมือน ที เอส เอ็ม ซี นะฮะประเด็นหนึ่งนะครับประเด็นที่ สอง เลยก็คือ Product Line NVIDIA เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับหลักๆแล้วก็ที่คุณเห็นเนี่ยการ์ดจอสำหรับเกมเมอร์นะครับหรือว่าจะเป็น Workstation หรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับแต่ว่า Product ส่วนใหญ่ NVIDIA เนี่ยที่คุณเห็นก็คือมันยังคงเป็นตลาดกลุ่มเดียวอยู่ ในขณะที่ เอ เอ็ม ดี เนี่ยเขามี Product หลายกลุ่มเหลือเกิน เอ พี ยู เครื่องคอนโซล ไปจนถึงแบบหลังๆเนี่ยจะผลิตชิปมือถือเขาด้วยแล้วนะครับ แน่นอนเลยทำให้ RX หกพัน Series นี้เป็น Segment หนึ่ง อันเล็กๆของเขาเท่านั้น พูดง่ายๆนะครับว่า เอ เอ็ม ดี อาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับ RX หกพัน Series เพียวๆ เหมือนทาง NVIDIA ให้ความสำคัญกับ RTX สามสิบ Series นั่นเองครับ แต่ว่าประเด็นนี้ในอนาคตอาจจะเปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่าผมได้ยินมาแว่วๆว่า NVIDIA เนี่ยในรุ่นหน้าเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปจ้าง ที เอส เอ็ม ซี ผลิตแล้วด้วยนะฮะ ซึ่งอันนี้จะเป็นรายการผลิต ที เอส เอ็ม ซี รุ่น เอ็น ไฟว์ นะครับ เอ็น ไฟว์ นี้มีใครใช้บ้างนะครับ ตอนนี้เท่าที่รู้นะครับก็มี Zen สี่ แล้วล่ะ เอ เอ็ม ดี นะครับ แล้วก็ RDNA Gen สาม นะครับ แล้วก็มี NVIDIA บวกเข้ามาอีกเท่านะครับ ทีนี้ทุกเจ้า มากองอยู่กับ ที เอส เอ็ม ซี ถ้าปัญหาชิปขาดตลาดมันไม่จบเนี่ยคิดแล้วกันนะครับว่าการ์ดจอมันจะหายากขนาดไหน อย่างไรก็ตามนะครับอย่าเพิ่งกังวลกันไปมากนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมรู้เนี่ยทาง ที เอส เอ็ม ซี เขามีการพยายามขยายการผลิตลงทุนไปหลายล้านดอลลาร์มากๆแล้วนะครับเพื่อให้รองรับความต้องการของลูกค้าได้ทั้งหมด แต่ยังไงก็ตามนะครับเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าสถานการณ์ชิปขาดตลาดเนี่ยในอนาคตจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงฮะสุดท้ายแล้วนะครับก็ข้อมูลตรงนี้มันเป็นข้อมูลจากทาง Steam Hardware Survey เพียงอย่างเดียวนะครับนั่นหมายความว่ามันยังไม่รวมคนขุดคริปโตเคอเรนซีนะจริงๆแล้ว AMD อาจจะขายดีกว่าที่เรารู้ก็ได้นะครับและไอ้ข้อมูลของคนขุดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับเพราะว่าเจ้าใหญ่ๆที่เขาโกยการ์ดจอไปเยอะๆจริงๆเนี่ยเขาเอามาจากไหนนะครับเขาไปตัดของมาจากหน้าโรงงานเลยนะครับมันไม่เหลือมาให้คนทำ survey หรอกฮะจริงๆแล้วเราก็ไม่รู้เลยนะครับว่า AMD เนี่ยขายการ์ดจอไปเท่าไหร่